เวลาหยอดกาวหรือหยอดของเหลวนะครับ คุณจะรู้ได้ไงว่าปริมาณที่ใช้เนี่ยไม่ขาดไม่เกิน หรือว่าแนวของการหยอดนะครับมีความเรียบร้อยสมบูรณ์ และถ้าเกิดปัญหาขึ้นนะครับคุณจะรู้ได้ยังไงว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นตรงไหน หรือว่ามีปริมาณที่สูญเสียไปเท่าไหร่ นี่คือรายการแนะนำสินค้าและบริการด้านอุตสาหกรรมการผลิต Super Source ผมทศทิพย์ศูนย์สาธร Senior Content Editor จาก Modern Manufacturing โดยบริษัท Green World Media ครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณติดกาวหยอดกาวกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กแบบนี้นะครับ ถ้ามันมากเกินไปจนมันเยิ้มก็อาจจะทำให้แผงวงจรเกิดความเสียหายได้ แต่ถ้าน้อยเกินไปก็อาจจะประกบไม่อยู่ติดไม่อยู่ และในอีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าไม่ทั่วถึงเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อความแข็งแรงของวัสดุต่อการยึดติด หรือกรณีเลวร้ายที่สุดก็คือ มีอะไรหลุดลอดเข้าไปทำให้เกิดการเสียหายภายในได้ครับ โดยมากนะครับปัญหาเหล่านี้มักเกิดขึ้นกับการทำงานโดยแรงงานแบบ manual ครับ พวก Human Error เนี่ยถือเป็นเรื่องที่เจอได้ทุกวันเลยทีเดียว ไม่นับปัญหาขาดแคลนแรงงานทำให้ผู้ประกอบการจำนวนมากเนี่ยหันมาใช้หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติมากขึ้นกันนั่นเองครับทำให้งานหยอดของเหลวเองเนี่ยก็มีหุ่นยนต์อัตโนมัติมากมายขึ้นในตลาด แต่วันนี้ครับผมจะพาคุณไปรู้จักกับ AXELIA หุ่นยนต์หยอดของเหลวแบบ 3 แกนจาก SAN-EI TECH ที่มาพร้อมกับ Machine Vision ทำให้การใช้งานเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายสุดๆเลยครับผม AXELIA เนี่ยเป็นหุ่นยนต์แบบ 3 แกนตั้งโต๊ะจากแบรนด์ญี่ปุ่นอย่าง SAN-EI TECH ที่เรียกได้ว่ามีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีและโซลูชันการหยอดของเหลวในงานอุตสาหกรรมครับ การใช้งาน AXELIA ในการหยอดของเหลวเนี่ยเรียกได้ว่ามีความแม่นยำในระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นการหยดของเหลวหรือการควบคุมปริมาณสารที่ต้องใช้ทำให้ไม่เกิดความสูญเปล่า และด้วยการทำงานที่เป็นระบบอัตโนมัติความแม่นยำสูงนะครับจึงสามารถลดความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้เมื่อเทียบกับแรงงานเนี่ยถึง 90% เลยทีเดียว ต้องบอกว่าทำงานได้มากขึ้นนะครับผิดพลาดน้อยลง แล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้อย่างโปร่งใส ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนความสูญเปล่าที่เคยมีให้กลายเป็นกำไรที่จับต้องได้ครับ เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่า AXELIA เนี่ยเขาทำอะไรได้บ้าง AXELIA นะครับมีให้เลือกตั้งแต่รุ่น AXA 200 AXA 300 AXA 400 และ AXA 600 ครับ ต้องบอกว่ามีความต่างกันอยู่ที่ระยะการทำงานของแกน X และแกน Y สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 800 มิลลิเมตรต่อวินาที มีจุดเด่นอยู่ที่ Machine Vision หรือกล้องครับ รวมถึงซอฟต์แวร์อัจฉริยะ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 10 กิโลกรัม และอะไรที่ทำให้ AXELIA นะครับแตกต่างจากหุ่นยนต์หยอดของเหลวแบรนด์อื่นๆในตลาด เราลองมาดูกันดีกว่าครับ ที่เด็ดของ AXELIA นะครับอยู่ที่การติดตั้งมาพร้อมกับ Machine Vision ทำให้การทำงานเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้จริงอย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ Block Offset ที่แม้วัตถุจะเคลื่อนที่เปลี่ยนมุม แต่ก็สามารถระบุตำแหน่งเดิมได้ด้วยตัวเองทำงานคู่กับ Image Alignment และ Image Correction ทั้งยังมีการจำลองเส้นทางการหยอดของเหลวด้วยฟีเจอร์ Pre-Dispense Simulate Path ทำให้แนวการหยอดของเหลวเนี่ยเกิดขึ้นจริงเหมือนกับการจำลองผ่านโปรแกรมได้เลยครับ นี่เรายังไม่ได้พูดถึงฟีเจอร์ Encapsulation เลยนะครับ ที่ช่วยให้กำหนดทิศทางการหยอดของเหลว หรือการสร้าง pattern ในการหยอดได้อย่างง่ายดายรวมถึงนะครับฟีเจอร์ Automatic Array Repeat นะครับที่จะทำให้ระยะห่างการหยดของแต่ละจุดเนี่ยมีความสม่ำเสมอ รวมถึงกำหนดเส้นทางการทำงานแบบอัตโนมัติด้วยครับ เรามาลองดูกันในส่วนของซอฟต์แวร์อย่าง Fluid Logic กันบ้างครับ จะเป็นตัวควบคุมฟีเจอร์ที่เราพูดถึงกันก่อนหน้านี้นะครับ พร้อมแสดงผลการทำงานแบบ Real-time มีหน้าตาที่ง่ายต่อการทำความเข้าใจครับ ผู้ใช้นะครับจะสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่เกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการประเมินการทำงานหรือการเก็บข้อมูลเพื่อมาทำ report ครับ แต่พอเราพูดถึงแบรนด์ SAN-EI TECH นะครับ จุดเด่นเขาเนี่ยต้องบอกว่ามากันเป็นโซลูชันเลยครับ นอกเหนือจาก AXELIA ที่มีความโดดเด่นชัดเจนแตกต่างจากแบรนด์อื่นแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยี Valve เนี่ยก็ไม่แพ้ใครเลยทีเดียว มีทั้งระบบดูดกลับหรือ Suck Back นะครับที่ทำให้การหยอดสารเคมีเนี่ยเกิดขึ้นได้ในปริมาณที่ต้องการ และไม่ต้องปล่อยคาไว้ให้แห้งที่ปลาย nozzle หรือเทคโนโลยี Valve สเปรย์ที่ใช้เคลือบวัสดุเช่น แผงวงจร PCB ก็สามารถควบคุมน้ำยาเนี่ยกระจายได้อย่างทั่วถึง โดยไม่ต้องไปสัมผัสกับส่วนอื่นที่ไม่ต้องการ การควบคุมเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในความแตกต่างอีกประเด็นของ Valve จาก SAN-EI TECH เพราะตัว Valve เนี่ยเขามีการออกแบบเฉพาะครับให้สามารถจ่ายน้ำยาได้อย่างสม่ำเสมอ มีความเสถียรในการใช้งาน หากคุณสนใจเครื่องหยอดของเหลวอัจฉริยะ AXELIA นะครับ ทาง SAN-EI TECH เนี่ยก็พร้อมเข้าไปติดตั้งแล้วก็ให้ทดสอบหน้างานจริงเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นบริการก่อนการขายนะครับที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถประเมินความคุ้มค่าได้อย่างแม่นยำและใกล้เคียงมากที่สุดครับ หากเราพูดถึงเฉพาะ AXELIA นะครับก็ต้องบอกว่ามีจุดเด่นทั้งความแม่นยำในการใช้งานที่สูงมาก โดยการทำงานอัตโนมัติตามแบบฉบับมาตรฐานแบรนด์ญี่ปุ่น ต่อมาก็คือการใช้งานง่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์หรือเทคโนโลยี Machine Vision ทั้งยังรองรับการใช้งานได้หลากหลาย เปลี่ยน Valve ได้ เปลี่ยนรูปแบบการทำงานได้ มีขนาดกระทัดรัด ประหยัดพื้นที่แต่ทำงานได้เร็วเป็นแบบเดสก์ท็อป สามารถควบคุมต้นทุนและประเมินความคุ้มค่าต่างๆ ได้อย่างชัดเจน ต้องบอกว่า AXELIA เนี่ยเหมาะสำหรับอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องสำอางและยามากๆเลยครับ ผมเข้าใจนะครับว่าในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็มี Switching Cost ที่ตามมาไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเป็นโรงงานที่ใช้คนอยู่แล้วในการหยอดหรือว่ามีเครื่องแบรนด์อื่นอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตามมาแตกต่างจากการลงทุนใหม่ตั้งแต่ต้น แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้า SAN-EI TECH เนี่ยสามารถนำ AXELIA และโซลูชันอื่นๆมาให้คุณทดสอบในที่หน้างาน เห็นผลลัพธ์จริงๆที่จับต้องได้ ตรงนี้นะครับจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสในการแข่งขันทางธุรกิจมากขึ้น และก็ลดต้นทุนได้อีกด้วยครับสำหรับเรื่องบริการหลังการขายต้องบอกว่าหายห่วงเลยทีเดียวเพราะ SAN-EI TECH เนี่ยมีสาขาอย่างเป็นทางการในประเทศไทย และมีผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นประจำอยู่ที่นี่เลยครับ การแก้ไขจึงเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องรอให้เสียเวลา เรียกว่าทางงานบริการแล้วก็SAN-EI TECH มาพร้อมกับมาตรฐานการบริการแบบญี่ปุ่น ที่ใส่ใจตั้งแต่ก่อนการซื้อ จนการดูแลหลังการขายก็เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิด มั่นใจได้ทั้งประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าและงานบริการ ซึ่งตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นลดราคา 20%อยู่ด้วย โปรโมชั่นนี้นะครับมีจำนวนจำกัดจองก่อนได้ก่อน จองช้าจ่ายราคาเต็มนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel Factory Choice เพื่ออัปเดตข่าวสารเทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านการผลิต นอกจากนี้เรายังมีโปรโมชั่นดีๆผ่านทางเว็บไซต์ factoryeasy.com อีกด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ